นี่นานี่นี่นาโนนานานา ฮาโปโนโซ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ท่านที่มีคำถามว่า จะผ่านเรื่องราวที่เผชิญอยู่ตอนนี้ไปได้ไหม จะผ่านความเจ็บปวดความเสียใจที่เคยยึดติดในเรื่องนี้ไปได้ไหม จะผ่านปมบาดแผลเก่าๆ ตั้งแต่ครั้งไหนแล้วแต่เคสนะคะของท่านไปได้ไหม ไพ่บอกว่าได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Strength Nine of Pentacle Nine of Pentacle ด้วย 9 เหรียญ แค่รักตนเองเยอะๆค่ะ ถ้าเรารักตนเองเราจะไม่ยอมนำตนเองไปอยู่ในจุดที่ต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานอีก คิดเรื่องที่ทำให้เราเสียใจอีก แค่นั้นเลย แค่รักตนเองเยอะๆ เมื่อเรารักใครสักคนหวังดีกับใครสักคนจริงๆ โค้ชจะพูดบ่อยมาก เราจะรักษาดูแลหัวใจเขาให้ดี เราจะนำพาเขาไปอยู่ในจุดที่ดี จะไม่ให้เขาคิดหรือทำอะไรการกระทำอะไรที่บั่นทอนใจตนเอง พร้อมกับเคารพผู้อื่นไปด้วย ดังนั้นคุณจะทำสำเร็จ คุณจะหลุดแล้วแค่รักตนเองเยอะๆ เท่านั้นเอง The Devil กับทุกสิ่งที่มันเคยติดสตั๊กอยู่ข้างในนะ The Chariot ได้เลยเร็วๆนี้ ไปต่อนะ Go with the flow ค่ะ Keep going ไม่มีเรื่องไหนที่จะทำให้เราต้องแบบหยุดสตั๊กอยู่ถูกกักขังอยู่ไร้อิสรภาพไม่มีค่ะ ยกเว้นตัวเราเองนะ เราต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบชีวิตของเราให้ดีค่ะ Six of Cup Ten of Cup Four of Cup หมายความว่าอะไรที่สูญเสียไปแล้วเราต้องยอมรับ อะไรที่มันไม่สามารถเป็นเหมือนเดิมแล้วเราต้องยอมรับความจริง ปล่อย วาง เดินหน้าต่อเพราะสิ่งดีๆค่ะ เป็นของคุณ อะไรที่จะเป็นของคุณ คุณจะได้รับมันจริงๆ สุขสมหวัง ข้างหน้าค่ะ มันมีทางไปต่อที่ดี แต่หากเราไม่ทิ้งสิ่งไม่ดีอันเก่าไปก่อน แล้วมันจะมีช่องว่างตรงไหนอะคะ ที่จะให้เรื่องดีๆ ของขวัญล้ำค่า สิ่งที่เราคู่ควรเข้ามาในชีวิตเรา หาทางเข้าไม่เจอ โดนบล็อกหมดด้วยความรู้สึกด้านลบของคุณ ด้วยพลังงานของคุณที่มืดมนบล็อกไว้ วันนี้ค่ะทำตนเองให้สว่างไสว เบา โฟลว์ ปล่อยวาง ทิ้งไป เดินหน้า